เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ส้มดีขนาดเลย ส้ม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พวกผมบักทองกินแซ่บ Channel อีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมากิน เขาเอิ้นว่าอิหยังก็บักไฮ บักแงวพี่น้องพุ่นน่ะ อู้ยอ่อนซอน มีบักไผ่ มีบักไฟพร้อมพี่น้อง บักไฟ พี่น่ะหวานๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้พบพ่อพี่น้องประมาณโดนเติบพี่น้องเอ้ย คิดฮอดกลับมามื้อนี้ก็ เฮ็ด ส้มกินเลยพี่น้องมื้อนี้อยู่ทางบ้าน บรรยากาศแบบ เที่ยงๆฮ้อนๆจักหน่อยแดดฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ ซิมเบิ่งแจ่วกันก่อนอื่นก็จังได๋ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมบักทองกินแซ่บ Channel ทาง Facebook และก็ YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มาพี่น้องกินเลยมื้อนี้ลองเบิ่งมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องมื้อนี้จวดโลดมื้อนี้ เบิ่งแจ่วพี่น้องให้แจ่วให้เบิ่งแจ่วกัน พุ่นน่ะ แจ่วปุ้ย บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่ช่วงนี้เฮ็ดงานแบบเช้าฮอดแลงเช้าฮอดแลงในช่วงนี้ มีโควิดกลับมาบ้านกับโอ้ย เอาชิมเบิ่งไฟก่อนเสียบบ่บุ หวานว่าซั่นมือก็ดำดำพี่น้อง มือดำเฮียครับเฮ็ดงานเฮ็ดปูนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนี่แหละ โอ้หวาน อันนี้บักแงวที่แกะไว้แล้วพี่น้อง นี่คือแกะไว้แล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ย แกะไว้แล้วนี่โอ้ขาวจูนพูน อันนี้ถ้าได้แกะ ลองชิมมันก่อน ในนี่อื่นเลยได้พี่น้องเอ้ย จวดขนาดเลย อันนี้ มีถ้วยใส่แบบทรงพอพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งก่อน จังใดก็ฝากกดติดตามนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กัน โอ้สมดีขนาด เจียวใส่บู๊ย ในการ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนเตือบพี่น้องเอ้ย จวดต่อ เพีย เพีย บู๊ยเย็นดีขนาดลมว่อยๆพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้พอค่อย หยดติงๆอ่ะ โอ้บ่สมปานใดพี่น้อง ต่อ คุณน่ะ บู๊ย โอ้ อื่นดึดอื่นดึดแต่พี่น้องในมันอะ จวดขนาดเลย โอ้เสียบตัวละ สมบ่สมปานใดพี่น้อง พูดนะ โอ้จวดตัวละพี่น้อง หากินยากเด้อพี่น้องหมากไฮเนี่ยหมากแงวเนี่ย ฮอดฤดูกาลมันปีหนึงมีเที่ยเดียวพี่น้อง พูดนะ โอ้ เขาอยากคายในพี่น้องเลย อื่นบ่ได้หรอก โอ้จวดเลยพี่น้อง กินหลายบ่ได้ขี้แตก ใส่อีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยว ใส่เข้าไปโอ้โอ้ โอ้สมขนาดพี่น้องเลย อยู่กรุงเทพหากินยากเลยพี่น้องต้องกลับมาบ้านนอกเฮาพี่ละถึงสิได้กินหมากเนี่ย ขาวจนพูน สม โอ้สม ต้นมันเนี่ย ต้นหมักไฮเนี่ยพี่น้อง บ้านผมเนี่ยเอิ้นหมักไฮ แต่ว่าอีกบ้านนึงเอิ้นหมักแง้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยหากินยากมันอยู่สูงพี่น้องเธอสิเอาได้ ต้นประมาณ10 เมตรอะพี่น้องเอ้ย โอ้สม โอ้ ส้มหน่อยๆ แต่ว่ามีความหวานนะพี่น้อง เห็ดเจียวแบบ เห็ดเจียวน้ำปลาแบบใส่น้ำตาลหน่อยนึง จวด แต่ว่าอย่ากินหลายเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวท้องเสีย โอ้เจ็บตัวละ แซ่บแซ่บ จวด ดนปีได้กินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ขออยากคายในออก เบิ่งพี่น้อง ขาวจนพูน โอ้สม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ส้มดีขนาดเลย สม โอ้ บ้านผู้ใดมีบักแงวกลับไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บตัวละ จวด กลับมาก็อยากกินมันก็จัดเลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กลับมาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเพิ่นอยู่บ้านพี่น้อง กลับมาฮอดก็โอ้อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เอ้า มีบักแงวนี่ล่ะกินบักแงวนี่ล่ะ โอ้สม สมแซ่บ จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมบักทองกินแซ่บ Channel ทาง Facebook และก็ YouTube นำเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้อง กดติดตามกดติดตามไว้ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเทื่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พี่น้อง สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ เป็นกำลังใจกันพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตลาเลยครับสวัสดีครับ